นโยบายที่วันนี้นะครับมีผลโพลออกมาเนี่ยเป็นอีสานโพลนะครับอีสานโพลสำรวจนะครับความคิดเห็นของประชาชนก็น่าสนใจนะครับว่าเขาสำรวจเรื่องอะไรนะครับอีสานโพลสำรวจประชาชนนะครับคนอีสานนะครับ ว่าเรื่องของนโยบายแจก หนึ่งหมื่นห้าจุดหก แสนล้านนั้นเนี่ยนะครับ คนอีสานต้องการดิจิตอลวอลเล็ตนะครับแบบที่อยากให้ใช้ที่ไหนก็ได้ นะครับอันนี้เป็นทิศทางซึ่งแตกต่างกับสูตรของรัฐบาลนั่นก็คือในสูตรของรัฐบาลเนี่ยนะครับเป็นสูตรซึ่งให้ใช้ในรัศมีสี่กิโลซึ่งคุณสมคิดเชื้อคงบอกนะครับว่าในอาจจะมีการปรับให้เป็นในรัศมีอำเภอก็ได้ นะครับคุณสมคิดเชื้อคงบอกแบบนี้เพราะฉะนั้น ฝั่งรัฐบาลเขาก็มีความพยายามจะปรับนู่นนี่ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ อีสานโพลวันนี้เพิ่งออกมานะครับเอาข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์ขึ้นมาแล้วกันนะครับเพราะว่าเพิ่งเห็นจาก Twitter ข่าวสดออนไลน์เนี่ยครับก็บอกว่าอีสานโพลเนี่ยนะครับคนอยากได้ดิจิตอลวอลเล็ตนะครับซึ่งแน่นอนตังตังเนี่ยทุกคนอยากได้อยู่แล้วเนี่ยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่คนอีสานต้องการนะครับก็คือ คนอยากเห็นนะครับ การทำการแจกเงินเนี่ยนะครับแบบที่ให้ใช้ที่ไหนก็ได้ นะครับอยากเห็นตรงนั้นมากกว่าคืออยากให้ใช้ที่ไหนก็ได้ นโยบายดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับ มีคนที่อยากให้แจกทุกคนเนี่ยนะครับทั้งสิ้น หกสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่อยากให้แจกกับกลุ่มรายได้น้อยเนี่ย ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วส่วนที่คิดว่าควรเอางบไปทำอย่างอื่นเนี่ย เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่ไม่แน่ใจเนี่ย สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมีหลายกลุ่มนะครับที่แตกต่างกันแต่ว่ากลุ่มใหญ่ที่สุดก็คือกลุ่มที่เห็นว่านะครับควรจะแจกให้ครบทุกคนนะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็ หกสิบสี่ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนกลุ่มที่คิดว่าควรจะให้กับคนจนนั้นก็เป็นกลุ่มที่ถัดลงมานะครับนั่นคือประมาณ ยี่สิบ กว่า เปอร์เซ็นต์นะครับแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ กลุ่มที่ไม่อยากได้เลยก็อันนั้นก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับมีความเห็นที่ แตกต่างกันไปตาม ตามตามแต่ละ แนวคิดนะครับของ แต่ละคนนะครับเดี๋ยวจะเอา ผลโพลมาให้ทุกคนได้ดูกันนิดนึงนะครับว่าเขาสำรวจแล้ว คนที่ตอบเนี่ยเขาตอบว่ายังไงสักครู่นะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นผลโพลที่น่าสนใจนะครับว่าคนเนี่ยอยากได้ตังค์นะครับธรรมชาติคนเนี่ยอยากได้ตังค์อย่างแน่นอนปฏิเสธไม่ได้นะครับแต่ว่าในการอยากได้ตังค์เนี่ยเขาอยากได้สูตรไหนนะครับสูตรแจกทุกคนนะครับหรือว่าสูตรแจกเฉพาะคนนะครับหรือว่าสูตรใช้ทุกพื้นที่หรือว่าสูตรใช้เฉพาะสี่กิโลนะครับอันนี้เป็นกระบวนการขัดเกลาทางนโยบายซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดามากๆนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูโพลนะครับนี่เป็นอีสานโพลนะครับเขาทำมานะครับจะได้เห็นภาพกันนะครับทั้งสองมุมมองนะครับอ่ะนี่นะครับอีสานโพลถามแบบนี้นะครับว่าท่านคิดว่านโยบายเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น ที่จะให้ทุกคนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ควรแจกทุกคนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปหรือว่าควรแจกเฉพาะกลุ่มมีรายได้น้อยนะครับตอบว่าแจกให้ทุกคนเนี่ยก็ หกสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแจกเฉพาะกลุ่มรายได้น้อยเนี่ยนะครับก็ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับควรนำงบไปทำอย่างอื่นเนี่ย เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่แน่ใจเนี่ย สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือ มุมมองนะครับที่ ไม่เหมือนกันนะครับแต่ต้องดูต่อไปนะครับว่าเพราะว่ากลุ่มที่บอกว่าควรจะแจกเฉพาะกลุ่มรายได้น้อยเนี่ยก็เพิ่งออกมาแสดงความเห็นประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เท่านั้นเองแล้วในแง่พื้นที่สื่อเนี่ยเขาก็ไม่มีนะครับความเป็นรัฐบาลเนี่ยจะมีพื้นที่สื่อมากกว่าคนเห็นต่างอยู่แล้วโดยปริยายดังนั้นไม่อยากให้รัฐบาลมองว่าคนเห็นต่างเนี่ยจะมาล้มรัฐบาลเพราะรัฐบาลมีพื้นที่สื่อเยอะกว่าคนเห็นต่างอย่างแน่นอนอย่างเช่นนักวิชาการแปดสิบแปดคนเนี่ยเขาไม่มีพื้นที่อะไรเลยเขามีแค่แถลงการหนึ่งครั้งนะครับผมก็ไม่เคยนักวิชาการกลุ่มนั้นออกโทรทัศน์วิจารณ์รัฐบาลนะไม่มีเพราะฉะนั้นคนเห็นต่างกับรัฐบาลเนี่ยเขาไปล้มรัฐบาลไม่ได้หรอกนะครับแต่ความเห็นของเขาเนี่ยรัฐบาลควรจะฟังนะครับผมไม่เคยเห็นจริงๆนะครับนักวิชาการแปดสิบแปดคนที่จะไปออกสื่อแล้ววิจารณ์รัฐบาลไล่รัฐบาลณเวลานี้ผมไม่เห็นนะครับรัฐบาลมีความได้เปรียบนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับรัฐบาลฟังคนดีกว่าแล้วอย่าไปมองว่าคนเห็นต่างเป็นศัตรูนะครับอย่าไปคิดแบบนั้นเข้าใจผิดกันนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็ทิศทางอีสานโพลก็อยากจะเห็นแจกให้ทุกคน หกสิบสี่จุดสอง นะครับแจกให้เฉพาะกลุ่มรายได้น้อย ยี่สิบสองจุดสอง นะครับอันนี้เป็นการตอบคำถาม ของอีสานโพลนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้เงินนะครับอยากให้ใช้ที่ไหนส่วนใหญ่ก็อยากให้ใช้ได้ นะครับที่ไหนก็ได้เนี่ยกลุ่มนี้จะเยอะที่สุดซึ่งซึ่งสูตรนี้รัฐบาลก็คงไม่เอาด้วยเหมือนกันเพราะสูตรของรัฐบาลเนี่ยนะครับเขาต้องการให้ใช้ในพื้นที่ใกล้เคียงกับบ้านเกิดนะครับโดยอ้างว่ามันคือการ ช่วยกันฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชนนะครับดังนั้นก็ ความคิดของประชาชนกับความคิดของรัฐบาลก็ต่างกันในเรื่องนี้นะครับแล้วก็เรื่องการใช้ทุกพื้นที่ในรัฐบาลคงไม่ปรับนะครับแต่ว่าสิ่งที่อาจจะปรับก็คือเรื่องของการใช้ในรัศมีสี่กิโลอันนี้เป็นสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ที่จะมีการปรับเพราะว่าคุณสมคิดเชื้อคงก็บอกนะครับว่าเรื่องการใช้สี่กิโลเนี่ยมันก็อาจจะอาจจะแคบไปจริงๆนะครับ คุณสมคิดเองก็เป็นชาวบ้านด้วยนะครับแล้วก็เป็นนักการเมืองที่อยู่กับชาวบ้านเยอะจริงเนี่ยผมว่าผมว่าคุณสมคิดเองก็เข้าใจเรื่องนี้ว่าเรื่องสี่กิโลเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะมากไปหน่อยนึงแล้วมันอาจจะกลายเป็นภาระสำหรับชาวบ้านนะครับดังนั้นก็วันนี้คุณสมคิดพูดว่าอาจจะมีการขยับให้เป็นพื้นที่ระดับอำเภอนะครับอันนี้ก็โพลอีสานโพลบอกว่าท่านคิดว่านโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น ควรมีเงื่อนไขการใช้เงินอย่างไรนะครับคำตอบคือใช้ที่ไหนก็ได้ใน ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช้ภายในจังหวัดใน สามสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ภายในอำเภอ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ในรัศมีสี่กิโล สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือเรื่องของอีสานโพลนะครับซึ่งก็ มี การแสดงความเห็นนะครับดังนั้นไม่ใช่เรื่องของการล้มรัฐบาลนะครับแต่เป็นเรื่องของการปรับนโยบายเพราะเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยเป็นล้มนโยบายเขาไม่ได้อยู่แล้วอาจจะไม่เห็นด้วยเนี่ยได้อาจจะคิดต่างได้เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับแต่จะไปล้มเนี่ยไม่ได้ยกเว้นนโยบายไม่ผ่านการตรวจสอบในสภาหรือว่ามีคนไปยื่นเอาผิดอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นในความจริงเป็นจริงเนี่ยประชาชนล้มนโยบายรัฐบาลไม่ได้ต้องตั้งหลักตรงนี้ก่อน คนที่ชอบรัฐบาลก็อย่าหงุดหงิดแล้วคิดว่าคนที่วิจารณ์เนี่ยเขาจะมาล้มนโยบายเพราะประชาชนล้มนโยบายรัฐบาลไม่ได้มันไม่มีกลไกอะไรให้ประชาชนล้มนโยบายรัฐบาลได้อย่างมากก็คือด่าว่าไม่ชอบอย่างนั้นอย่างนี้เป็นแค่ noise เออเป็นแค่ voice ไม่ใช่ voice หมายถึงช่อง voice ที่หมายถึงเสียงประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นมองเสียงประชาชนเป็นหนึ่ง voice นะครับแล้วก็ใจเย็นๆกันนะครับจะได้จะได้ไม่เกิดความเคลื่อนไหวซึ่งนักการเมืองหรือผู้มีอิทธิพลทางความคิดเนี่ยไปสร้างกระแสว่าคนเห็นต่างกับแนวคิดนี้คือกลุ่มจะล้มรัฐบาลแล้วคนรักรัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยเขาก็จะโกรธเพราะเขาเคยเจอมาจริงๆในยุคที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรถไฟความเร็วสูงถูกล้มนะครับนโยบายจำนำข้าวถูกล้มแล้วก็นำไปสู่การหาเรื่องล้มรัฐบาลเขาก็เคยเจอแบบนี้มาพอเขาเคยเจอแบบนี้เขาก็กลัวมันจะเป็นแบบนี้อีก แต่มันไม่เป็นหรอกครับเพราะรอบนั้นเนี่ยปีห้าสี่ ห้าห้า หกห้าเจ็ดเนี่ย พรรคเพื่อไทยอยู่ตรงกันข้ามกับฝ่ายทหาร นะครับ ชนะมาเนี่ยคือการตบหน้าทหารแต่วันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยกับฝ่ายพลเอกประยุทธ์จับมือกันเพราะฉะนั้นมันไม่มีใครจะล้มรัฐบาลเพื่อไทยแล้ว การปฏิวัติรัฐประหารพรรคเพื่อไทยมันไม่เกิดแล้วรอบนี้เพราะว่าพรรคเพื่อไทยนะครับการแต่งตั้งผบ.ทบ.ก็เกิดในยุคเพื่อไทยทั้งสี่ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคุณเศรษฐาก็เป็นคนเสนอเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางแล้วที่จะเกิดรัฐประหารพรรคเพื่อไทยต้องเลิกคิดในแบบนี้ไปเลยนะครับแล้วก็เข้าใจว่าวันนี้การเมืองไทยเข้าสู่ภาวะปกติเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะครับจะได้ไม่หงุดหงิดแล้วก็ไม่เสียอารมณ์กันนะครับจะได้ ใจเย็นๆกันนะครับในเรื่องการเมืองด้วยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่อัปเดตกับท่านผู้ชมนะครับเรื่องของแนวความคิดนะครับต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องกันนะครับสำหรับ มุมมองต่อการทำงานของ รัฐบาลนะครับแล้วก็ปฏิกิริยาของประชาชนนะครับซึ่ง มีคนเห็นแตกต่างกันเยอะเนี่ย เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เอ่อมันมีอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับที่ก็ เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องซึ่ง เอ่อเกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลวันนี้ก็มีคนพูดเรื่องนี้เยอะนะครับปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยพูดเรื่องแบบนี้นะครับนั่นคือเรื่องประเภท